บัดนี้ถึงเวลาธรรมกายคือเวลาปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายซึ่งมีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคนเป็นที่พึ่งเทวระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลายสิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งเทระลึก ยิ่งกว่านี้นั่นไม่มีอีกแล้ววันเวลาที่ผ่านไปได้นำเอาความชารานำมาสู่เราชีวิตมนุษย์มีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไปสิ่งต่างๆในโลกไม่ว่าจะเป็นบุตรธิดาทรัพย์สินเงินทองญาติพี่น้อง ก็ไม่อาจที่จะติดตามตัวเรานะไปสู่ปรโลกได้มีแต่กุศลผลบุญที่เราสั่งสมไว้ดีแล้วเท่านั้นที่จะเป็นดังเงาติดตามตัวเราไปดังนั้นเราทั้งหลายต้องตระหนักและแสแวงหาหลักของชีวิตโดยการสั่งสมบุญบารมีให้เต็มที่ เพราะโอกาสนี้นะ่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของพวกเราที่ได้กเกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาได้รู้จักขนทางสู่ความหลุดพ้นต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะให้นั่งขัดสมาธ โดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจะลดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาหลับ ตาของเราเบาๆหลับตาข้อลูกพอสบายๆคล้ายกับเรานอนหลับอย่าไปบีบหัวตาอย่าก,กดลูกในตาให้หลับตาพอสบายๆนะจ๊ะ จากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีกระคเนให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวกเราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยให้กล้ามเนื้อทุกส่วนผ่อนคลายให้หมดแล้วก็ทำใจของเราให้ปลอดโปร,โรง่ง แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทิ์ผ่องใสนึกน้อมใจของเรามาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ ฐานที่เจ็ดนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนสมมติว่าเรานึกจิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึงเส้นหนึ่งจากสะดือทะลุไปด้านหลังอีกเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุปไปด้านซ้ายให้เส้นได้ทั้งสองตัดกันเป็นกากระบาทจุดตัดเล็กเท่ากับลายเข็มเหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือตรงนี้เรียกว่า ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นจุดกำเนิดที่มันเกิดขึ้นของพระราชนาธัไให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจเป็นดวงแก้วกลมใสบริสุทธิ์ประดุดเพชรลูก ที่เจรณัยแล้วไม่มีขีดควรคล้ายขนแมวโตเท่ากับแก้วตาของเรากำหนดก็คือการนึกอย่างเบาๆสบายๆใจเย็นๆวัาติดตรงศูนย์กลางกายฐานที่7 มีดวงแก้วใสบริสุทธิ์ตั้งอยู่ที่ตรงนี้ร้อมกับบริกรรมภาวนาในใจว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง โดยเสียงของคำภาวนาดังออกมาจากจุดกึ่งกลางของดวงแก้วภาวนาอย่างนี้นไปเรื่อยๆจนกว่าใจจะหยุดนิ่งพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในทุติยคตะสูตรว่า บุคคลใดปฏิบัติชอบในมารดาในบิดาในพระสัมมาสมบุทธเจ้าและในสาวกของพระธถาคตเจ้าคนเช่นนั้นย่อมได้บุญมากแท้เพราะความรระพืติเป็นธรรมในมารดาบิดาเป็นต้นในโลกนี้นะ่ะบัณฑิตทั้งหลายก็สรรเสริญเขา ครันละโลกนี้ไปแล้วก็ย่อมบันเทิงในสวรรค์บิดามารดาท่านผู้รู้กล่าวว่าเป็นทิศเบื้องหน้าที่เราจะต้องเคารพบ,บูชากราบไหว้เป็นบุปการีชนที่อุปการะต่อเราก่อนใครๆเป็นบุรพาจารย์คือเป็นครูคนแรก ของลูกที่สอนให้รู้จักเดินยืนนั่งอากานนอนสอนการพูดจาและกริยามารยาทต่างๆท่านเป็นพรมของลูกคือมีพรมวิหารธรรมสี่ประการได้แก่มีความเมตตาปรารถนาดีต่อลูกไม่มีที่สิ้นสุด มีความการุณาปราณีไม่หวังสิ่งตอบแทนจากลูกขอเพียงให้ลูกเติบโตเป็นคนดีของสังคมเท่านั้นเมื่อลูกประสบความสำเร็จพ่อแม่ก็เป็นคนแรกที่มีมุติตาจิตปลื้มอกปลื้มใจแต่ลูกเจริรุ่งเรืองในชีวิตแล้วก็มีอุเบกขาธรรม มีใจเป็นกลางรักลูกทุกคนทเท่าๆกันหมดนอกจากนี้ผู้รู้ก็ได้กล่าวสรรเสริญพ่อแม่ว่าเป็นเทวดาของลูกเพราะคอยปกป้องคุ้มกันภัยยุงไม่ให้ตายไรไม่ให้ตอมธนุถน,ถนอมฟูมฟักเหมือนไข่ในหิน นี่คือหัวใจของพ่อของแม่นะจ๊ะท่านมีเจตนาอันบริสุทธิต์ต่อลูกๆอย่างนี้ไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังไม่หวังสิ่งตอบแทนจึงเปรียบเสมือนพระอรหันต์ในบ้านของลูกๆทุกคนแม้ว่าท่านมีอุปการะคุณต่อเรามากอย่างนี้นะแต่ก็ไม่เคยทวงบุญคุณจากลูกเลย ใจท่านามีแต่ความบริสุทธิ์ใจต่อเราจึงเป็นเนื้อนาบุญที่ลูกจะต้องหันมาพิจนนารณาและเป็นผู้กระตะเวทีคือหาอกาสตอบแทนพระคุณของท่านให้ได้นะจ๊ะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทรงประพฤติตนเป็นแบบอย่างของความเป็นลูก ยอดกับตันยูมานับพบนับชาตไม่ท้วนตั้งแต่สมัยเป็นมหาชนกพามารดาไหว้ข้ามหาสมุทรเจ็ดวันเจ็ดคืนไม่ยอมปล่อยแม่ทิ้งให้เป็นเหยื่อของปลาและเต่ากลางทะเลบปเสวยพระชาติเป็นสุวรรณสาม มีพ่อแม่ตาบอดสนิททั้งสองข้างท่านก็อุปถากบำรุงเป็นอย่างดีบางพระชาติทรงเป็นพระโอรสของพระราชาหนึ่งจากพระบิดาจะต้องถูกยักษ์จับกินเป็นอาหารพระองค์ก็ยอมสละชีวิตแทนพระบิดาโดยไม่คลั่นคร้ามต่อมรณภัยเลยแม้แต่นิดเดียว แม้กระทั่งถือกำเนิดเป็นสัตว์เดรัจฉานพระองค์ก็สามารถประพฤติวัดคือความกตันญยูกับแต่เวทีได้อย่างสมบูรณ์อย่างเช่นในสมัยที่พระองค์เสวยพระชาติเป็นช้างเผือกที่มีความกตันญยูมีบริวารถึง80,000ื่นเชือกเป็นบริวารแา่สามารถปกครองช้างทั้งหมด ให้อยู่กันอย่างมีความสุขอยู่มาวันหนึ่งมารดางท่านตาบอดจึงไม่สะดวกในการหาอาหารด้วยตัวเองตกกลางคืนวันหนึ่งพญาช้างจึงพามารดาไปอยู่ในซอกเขาตามลำพังคอยหาน้ำหาอาหารมาเลี้ยงดูท่านด้วยความกตัญญู ต่อมาพรานป่าคนหนึ่งเกิดหลงป่าได้หลงวนอยู่ถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนหาทางออกไม่ได้กระทั่งเดินมาพบพญาช้างพอดีพระบริษัทจึงให้ในายพรานนั่งบนหลังแล้วก็นำออกจากป่าพร้อมกับขอร้องว่าจะได้ไปบอกเรื่องนี้กับใครเลย เนื่องจากนายพร,รานะเป็นคนอากตันยูคิดเอาแต่ได้ฝ่ายเดียวคิดว่าหากกลับไปถึงพระนครเมื่อไหร่จะต้องไปกราบทูลพระราชาให้ทราบเพืพ่อจะได้รับพระราชทานเงินรางวัลบ้างขณะที่ออกจากป่านายพร,รานก็ได้แอบทำเครื่องหมายตามต้นไม้เอาไว้ ืกลับถึงบ้านโดยปลอดภัยแล้วจึงไปกราบทูลในพระราชาทรงทราบทันทีบังเอิญว่าในช่วงนั้นช้างมงคลของพระราชาได้ทำกาละไปพอดีพระราชาทรงดีใจมากจึงมอบเงินรางวัลให้ในาพรานมากมายแล้วรับสั่งให้นายหัตถาจารย์ เดินทางเข้าป่าพร้อมกับในพลาน,นั้นเพื่อที่จะไปนำพญาช้างโพธิสัตว์มาเป็นช้างมงคลประจำรนครพญาช้างเมื่อเห็นนายหัตถาจารย์พร้อมกับทหารมากมายเข้ามาในป่าใหญ่ก็รู้ว่าภัยในกำลังจะเกิดขึ้นเราอาศัยบุรุษช,ชั่วที่ได้เคยช่วยเหลือเอาไว้ ท่านจึงสอนตัวเองว่าตัวเรานี้นะเป็นผู้มีกำลังมากสามารถจะกำจัดช้างได้ตั้งหนึ่งพันเชือกหากโกรธแล้วสามารถทำแว่นแครนของพระราชาให้ย่อยยับได้แต่วันนี้แม้เราจะต้องถูกเขาเอาหอกตอกศีรษะเราก็จะไม่โกรธจะอดทนจนถึงที่สุด เมื่อคิดอย่างนั้นท่านจึงน้อมศีรษะลงได้ยืนนิ่งเฉยนายหัตถาจารย์เห็นพญาช้างซึ่งสมบูรณ์ด้วยลักษณะครบทุกอย่างจึงกล่าวด้วยความเมตตาว่ามาเป็นช้างมงคลของพระราชาเถิดแล้วขึ้นขี่หลังนำกลับไปปนาครมพาร,ราณสีฝ่ายมารดาพระโพธิสัตว เห็นว่าลูกช้างไม่กลับมาหาก็นึกเอใจว่าคงถูกจับตัวไปอย่างแน่นอนจึงไม่ยอมดื่มน้ำไม่ยอมไปที่ไหนเลยนางคิดถึงลูกมากจึงตั้งใจว่าหากลูกช้างไม่กลับมาก็จะไม่ยอมกินอาหารเด็ดขาดฝ่ายพระโพธิสัตว์แม่จะได้รับการต้อนรับอย่างดี อยู่ในโรงช้างที่ประพรมด้วยน้ำหอมมีอาหารชนิดเลิศแต่ก็คิดถึงมันดาดตลอดเวลาจึงไม่ยอมรับอาหารใดๆเช่นกันเมื่อพระราชาทรงทราบข่าวจึงเสด็จมาดูช้างมงคลด้วยพระองค์เองทรงอ้อนวอนพระโพธิสัตว์ว่าดูก่อนพญาช้างตัวประเสริฐ เชิญพ่อรับเอาคำข้าวเถิดจะได้พายพร้อมเลยราชกิจที่จะต้องทำมีอยู่มากมายเชิญกินก่อนเถิดพระบริษัทเดได้แผ่กระแสแห่งความเมตตาไปยังพระราชาแล้วอธิษฐานจิตพร้อมกับกล่าวเป็นภาษามนุษย์ว่าข้าแต่มหาราชเจ้าข้าพระเจ้ามีแม่ซึ่งตาบอด รอคอยอาหารจากข้าพเจ้าอยู่ในป่านางอดอาหารมาหลายวันเมื่อไม่มีผู้นำทางคงจะสะดุดต่อไม้ตกเหวตายอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นหากปราศจากมารดาข้าพเจ้าก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้พระราชาทรงสดับเช่นนั้นแล้วก็ทรงรู้สึกชื่นชมในความกตัญญู ของพญาช้างจึงรับสั่งให้นายหัตถาจารย์ปล่อยพญาช้างกลับไปหามารดาตามเดิมพญาช้างเมื่อหลุดพ้นจากเครื่องผูกได้รับอิสรภาพแล้วก่อนจะออกจากพระนครก็ได้แสดงทศพิธราชธรรมให้พระราชาพร้อมกับเหล่าอมาตย์ขราชบ,บริพารทั้งหมด ได้รับฟังกันจากนั้นก็มุ่งหน้าไปหามารดาซึ่งรอคอยอยู่ในป่ายอย่างรวดเร็วท่านได้เลี้ยงมารดาซึ่งตาบอดจนตลอด,ดอายุไขเมื่อละโลกแล้วก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์นี่ก็เป็นตัวอย่างของความกตัญญูกะตะเวทีของพระบรมศา,ศาสดาของเรา ในสมัยที่ยังสร้างบาร,รมีเป็นพระโพธิสัตว์อยู่นะจ๊ะเราจะเห็นว่ากี่ภพกี่ชาติจะเกิดเป็นมนุษย์หรือสัตว์ติรจฉานพระงท่านก็บ่เเห็นวัตระของผู้มีความกตัญญูบำรงเลี้ยงบิดามารดาได้อย่างสมบูรณ์มาในชาติสุดท้ายพระองค์ก็ยังทรงตามเสด็จไปโปรด เทพประบุพุทธมารดาถึงบนสวรรค์ทำให้พระมารดาได้บรรลุธรรมเป็นประโสดาบันโปรดพระบิดาจงกระทั่งได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นี่ก็คือต้นบุญต้นแบบของการบำรุงบิดามารดาที่หลวงพ่อนำมาเล่าให้ลูกๆได้รับฟังกันนะจ๊ะผู้รู้ได้กล่าวไว้ว่านรชนผู้เลี้ยงมารดาบิดา เป็นสัตบุรุษในโลกพระบรมศาสดาตรัสสอนเอาไว้ว่ามารดาบิดาเป็นทิศเบื้องหน้าที่บุตรธิดาพึงบำรุงด้วยสถานห้าประการคือด้วยแต่งใจว่าท่านเลี้ยงเรามาเราก็จักเลี้ยงท่านตอบแทนจักรีบรับทารรกิจของท่าน จากดำรงวงตระกูลจากปฏิบัติตนให้เป็นผู้สมควรรับทรัพย์มรดกและเมื่อท่านลงรับไปแล้วจากทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เพราะฉะนั้นลูกทุกคนของหลวงพ่อต้องตระหนักถึงคุณธรรมความกตัญญูไว้เสมอนะจ๊ะตั้งหาโอกาสตอบแทนผู้มีพระคุณ บำรุงเลี้ยงดูบิดามารดาของเราให้ดีอย่าให้ใครเข้ามาว่าเราได้ว่าเป็นลูกอากตันยูต้องตอบแทนท่านโดยชักชวนให้ท่านมีศรัทธาให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาอย่างนี้จึงจะถูกหลักวิชานะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อข้อมหนวยพร ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้เป็นลูกแก้วลูกยอดกระตัญญูให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญมีสมบัติอัศจ,จรรย์ทันใช้ในชาตินี้เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิน้น ให้มีสุขภาพพนมมานาไมยแข็งแรงมีอายุไขยืนยาวได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวนะอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดวงปัญญาสว่างสวยัยรู้แจ้งแทงตลอดทั้งทางโลก และทางธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทอน